ทุกคนแข่งเรือยาวประเพณีวัดบางมูลนาก นี่ค่ะแม่น้ำน่านแม่น้ำมังกรทุกคน
ไอ้นมตะวันไก่สด อ๋อเหรอ เขามีไก่สดด้วยไก่สด เข้าท่า ครับสำหรับเรือสายเอนะครับเนาะมีคะแนนเท่ากันนะครับระหว่าง พรแพรวากับ จุดหลวงปู่แววก็จับฉลากสายน้ำก็จะพายหนึ่งเที่ยวใครชนะขึ้นไปเล่นประเภทกอ
นี่ค่ะทุกคนริมแม่น้ำน่านวัดที่อยู่ริมแม่น้ำน่านเขาจะได้เปรียบเขามีแข่งเรือยาวทุกคน นะฮะที่นี่จะมีพระพุทธชินวรทุกคนเคยได้ยินไหมพระพุทธชินวรสมัยสุโขทัยแล้วก็พระพุทธชินราชจำลองก็มีนะ อันนี้งานวัดกลางวันแสกๆค่ะที่วัดบางมูลนาก ซึ่งจะมีวัดท่าช้างวัด วัดอะไรกันวัดศรีวิไลเหรอ วัดสุขุมารามสุขุมารามนี่เป็นวัดมีพระพุทธไสยญาติสวยทุกคน ไปดูเขาแข่งตะกร้อไหม ไปไหมพาไปดูผู้ชายแข่งตะกร้อดีกว่า เวลาเตะแหกแข้งแหกขาน่าจะชอบอะสิ นี่ กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยแดกแครอทอยู่เหรอคะ ว้ายรับประทานแครอท หนูตะเภาก็มีหมูเบฟหมูเบฟแดกนมค่ะทุกคน
เอาอะไรดี
นะฮะ นี่ฮะข้าวโพดคลุก ลูกชิ้นเดือด นะครับ ไปพาไปดูผู้ชายเตะตะกร้อเขาแข่งตะกร้อกันทุกคน นี่ไง มาบางมูลนากช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาถ้ามาธันวาก็จะเป็นงานวัดเขาเรียกว่างานอะไรงานศาลเจ้าพ่อแก้วซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของ
เก็บไปแหม่บารมี
จังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูลนากทุกคน
จะหมดแล้วเหลืออีก5 องค์นะ
นี่ไงผู้ชายกำลังเตะตะกร้อไป
ขอบคุณแม่ค้าลอตเตอรี่นะ สาธุติดผ้าป่าด้วยรถ
วันนี้วันอาทิตย์ไงฮะคนเลยเยอะทุกคน
โชคดีโชคดีส่งกระแสแปดปีขอให้รวยได้ยัง แกจะมาสั่นตรงหน้าฉันนี่ฉันสั่นตาม
ไปดูผู้ชายเตะตะกร้อ
แน่นเลยนะ
นี่
ไอ้ของเรื่องซื้อนี่ก็
สยบและลูกยอ
มาติดผ้าป่าได้มาแล้วแต่
จะหนีไปไหน
ไปรถสตอรี่
ตามไป
ที่แต่แล้วมีเลข
5 4ตามไป โอ้ สวยงามครับเปิดสวยงามยกสวยงามบล็อกสวยงามไหมบล็อกไม่ได้นะครับ
ไอ้โซเลอร์ซีได้ก็
ใช้ความไว
ไปจะเดินสุดเต็ม
ใช้ความไว เท้าไวมากเลยครับสำหรับมือหนึ่งนะครับของไกรสอน 5 เท่า ขาไวเราคบกันได้แต่มือไวเราไม่คบกันนะครับ โชว์เข้าไปอีกแรง
ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
5-6ดูที่เมื่อวานกับวันนี้มันจะเหมือนกันไหม แต่ก็เดียวกันสนามเดียวกัน ได้ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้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  โอ้
ขวัญข้าวได้แต้ม
ครับมันเสียจังหวะ เสียจังหวะไม่พอแต่เสียโอกาสอีกด้วย
6 เท่า
แล้วก็บรรจงโยนมาดาเด็ดยอดเบาได้ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้ขึ้นสวยงามสวยงามขึ้นตาทีครับกดไปหน่อย
ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
มันกดไปหน่อย หยอดเบาๆเปิดสวยงามนะครับยกสวยงามไหมนำไปลงทันทีขึ้น
มีลิเกด้วยนะทุกคน
ลงทันทีนะครับครับ โอ้ ลูกเดิม
ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
ลูกนี้ไม่มีการพลาดอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้พลาด
คนใจบุญ
8
ที่มาร่วมบุญบุญกุศลกับทางวัดธรรมชาติของเรานะครับ
6
โอ้ เสิร์ฟแรงเกินกด
ขวัญข้าวได้แต้ม
มันกดไม่ลงสวยงาม โอ้
ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
กดไปหน่อย ดูที่วันนี้จะคุ้มค่า ยังไม่ห่างนะครับยังถือว่ายังไม่ห่าง โอ้ โอ้ ยังเหมือน
ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
ตอนนี้วัดกันที่ลูกเสิร์ฟเลยนะครับ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับเพราะว่า เขา
ขวัญข้าวได้แต้ม
ขวัญข้าวบอก ได้ไม่ได้ชมกันต่อ ไก่สอนบอกใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น
ที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่กราบไหว้ขอพรนะครับ
10
ขอทางวัดเองเดินเข้าทันใจนะครับ
8ไกสอนราชสีห์ได้แต้ม
ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนนี้นะครับ
ชีวิตไม่ยาก
เราถือว่า
มาค้าขาย
โอ้ ขวัญข้าวได้แต้มความแรงความแรง ความแรงกับความไวมาบวกกันนะครับ แล้วดูที่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
9 12
9-12ยังไม่ห่างเลยครับ ยังไม่ห่างเท่าไหร่ โอ้ ไอ้สองดีอยู่ เดี๋ยวดูรอบบ่าย